นี้เป็นจะติดตั้งพาโนรามานะคะ เราติดตั้งกรอบวงกบไปแล้ว แต่จะให้ดูวิธีการ protect นะคะ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยวงกบแบบมันจะถูกฝังเข้าไปในผนังนะคะ เราก็เลยเอาไม้ยึดปิดไปเลยนะคะรางข้างบนที่พื้น เราก็ตีตัวเนี้ยไม้อันเนี้ยปิดล็อกลงไปในรางเลย เพราะว่ารางมันถูกฝังอยู่นะคะ ส่วนร่องตรงนี้ที่เราเห็นมันคือ gutter เป็นร่อง gutter drain น้ำนะคะ วันที่เราจะใส่บานเราก็ค่อยดึงพวกนี้ออกแล้วก็สวมบานลงไปนะคะ ทุกชุดเราทำแบบนี้นะคะ กว่าที่เราจะได้ใส่บาน กว่าที่จะทำพื้น กว่าที่จะฝ้าอะไรจะเสร็จต่างๆเนี้ย มันจะสามารถป้องกันความเสียหายของตัวบานได้ค่อนข้างเยอะค่ะ ชุดนี้ก็ protect แล้วเหมือนกันนะคะ รอบตัวจะใส่ไม้เอาไว้ตรงกรอบบานเห็นไหมคะ ขอบวงกบทุกอย่างเราตี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตอนนี้งานพื้นเขาดำเนินการอยู่กรณีที่มันจะต้องมีงานเปียกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ไปกระทบตัวรางนะคะ